โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดูฝ่ามือครับ
มันก็ฝ่ามือ
นี่พี่น้อง หมอตะกับนะฮะไม่ใช่ปลานิลนะ
นี่ไอ้นี่หนีละ
นี่เจอกุ้งล็อบสเตอร์หนึ่งตัวนะ เทียบกับมือเองดิ
ใหญ่จริง
เอาจับเอาวางกับแขนอ่ะ
กูไม่กันหนีบกูไม่
โอ้นี่มันอะไรก็
โอ้โห
ตัวใหญ่จริงตัวนี้
ใหญ่จริงตัวนี้
สวัสดีครับ กินข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ริมเขื่อนนะครับริมอ่างห้วยทรายนะครับบำเหน็จณรงค์ชัยภูมินะพี่น้องนะ
ข้าวแรงริมเขื่อน
นี่นะครับกับข้าวของเราวันนี้เสียเอ็กก็เตรียมมาให้นะครับ มีส้มตำมีปลา อะไรนะปลาดุกฟู
ยำปลาดุกฟู
มีไก่ย่างนะฮะนี่ครับ เสียเอ็กครับ
มากินข้าวครับ
เดี๋ยวเราจะดำกุ้งกันนะเดี๋ยวคืนนี้เรากินข้าวกินปลากันก่อน
เอาแรงก่อนเอาแรงก่อน
เติมพลังก่อนเดี๋ยวดำกุ้งกัน กุ้งก้ามแดงนะครับอ่างนี้มีกุ้งก้ามแดงด้วยจัดไปพี่น้องอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันนะครับจัดไป ปืนยิงกุ้งนะฉมวกยิงกุ้งเลยอีจึกครับสามเงี้ยงครับ กระชังใส่กุ้งครับแล้วก็ฟินบอดลอยน้ำ จัดไปพี่น้อง ไปครับลุยครับพี่น้อง กุ้งก้ามแดงตัวเล็กเยอะมากเลย นี่ เห็นไหมครับ กุ้งก้ามแดงตัวเล็กนะ ตัวรุ่นนี้โคตรเยอะเลย <laughs> นี่ จับไม่ได้ใช่ไหม จับไม่ได้ก็ยิงกันเลย พอได้กินอยู่ จัดไปพี่น้อง กุ้งก้ามแดงนะครับโคตรเยอะเลยแต่ว่ามันจะมีแต่ตัวเล็กหาเลือกยิงกับตัวใหญ่เอา
โอ้สวยสวยที่
โอ้ ของแท้โคตรประดากุ้งในปลากดเฉยพี่น้องตัวอย่างใหญ่เลย จัดไปครับ ทำอย่างนั้นนะ
อะไรครับ
จึ๊ก ตามเงี้ยงเข้าไปไม่เหลือกดนะ มาอีกแล้วครับปลากดครับพี่น้อง สุดยอด <laughs> มีปลากดเฉย จัดไปครับ นี่แหละของแซ่บของแซ่บ ได้อีกแล้วน้องปลากด โอ้มีแต่ตัวงามๆไหม จัดไปครับ สุดยอด ไม่ได้ยิงเทียบเอา เจ๋ว ใจปรากฏ เดี๋ยวอีกจึ๊กสามเงื่อนเข้าไปครับ ปลาขาวอย่างมากเลย
ทำอย่างหลายเลยป่ะฮะเฮ้ยตัวใหญ่
พี่เขียวไม่ยิงอ่ะ
ผมยิงค่อยยิงปลากด
ตัวยังใหญ่เลยปลาขาวอย่างเยอะเลยเนี่ย เอาจนได้ ความไวของอีจิกแบบนี้เลยพี่น้อง ยิงไม่โดนเสียบตึ๊กขึ้นยังไวเลย
อย่างเดียวนี่ไม่ได้เรื่องเลย
แจ๋ว ยิงสองทีแล้วตัวนี้เกือบไม่ได้ตัว กดอีกแล้ว ไม่ดิ้นเลยอ่ะ <coughs> จัดไปพี่เขียว กด มือปลากดเหลืองอีกแล้วครับ สามเงี้ยง จัดไปครับพี่น้อง ไปเขียวสิปลากดอ่ะ
ตัวที่สองตัวผมยิงเล็กตัวเลย
เนี่ย
ไม่เข้าซอกหิน
ส่องดูดีๆเดี๋ยวมีปลาบูอยู่ตามเนี่ยขอดหินใหญ่ไปเนี่ยปลาบูใหญ่ จัดไปพี่น้อง มาอีกแล้วครับปลากดครับปลากดครับ ปรากฏ เดี๋ยว ขาอยู่นี่ตัวเบลอเลยเอา ปรากฏ ได้ปรากฏนะอันนี้ไม่เกี่ยวปรากฏครับ
อะไรครับ
ปากกาอยู่เนี่ยตัวเบลอเลยเดี๋ยวยิงก่อน เดี๋ยว พี่น้อง ปากกายักษ์ พี่เขียวไหนนะพี่เขียว
อะไร
ปากกายักษ์
โอ้
ว้าว
ปากกาใหญ่
ไหนพี่เขียวอยู่ไหนวะ
ปากกา
ปากกาตัวเบลอเลยพี่น้อง ปากกาดู
ไหนพี่
พี่เขียวก็ได้คู่กัน มาแล้ว ไหนๆมาดูคู่กัน นี่นะครับสองตัวคู่นะพี่น้อง
เออปากกาตัวใหญ่ดิ
โอ้เจออีกแล้ว โอ้
ยิงไม่ได้
ฮะ
เหลือมันอยู่ในเหลือผมยิงไม่ถูก
ใช่ไหม
มันใหญ่เลย
โอ้ตัวใหญ่เลยเมื่อกี้เจอได้อีกตัวนึงเอาตัวนี้ก่อน กดใหญ่ก็พี่น้อง ยังสามจึก ติดสามยัง แก้ว กุ้งใหญ่ ก้ามแดงครับ จัดไว้พี่น้องเอาพี่เจ้า ไปครับ ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลาได้อีกจึกไม่ธรรมดานะครับราคา 1,200 รวมส่งนะครับจึกสามเงี้ยง ใครสนใจก็สั่งได้นะครับอยากไปพี่น้อง
เป็นน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ดูกุ้งนะฮะ โอ้โหได้กุ้งล็อบสเตอร์ตัวนึงนะฮะ <laughs> แล้วก็เป็นกุ้งเล็กกุ้งน้อยนะครับ ตัวไม่ใหญ่มาก นี่ครับกระชังนี้ครับของแท้ครับ มีปลากดครับปลาหมอตะกับตัวใหญ่ปลาหมูเนี่ยโอ้ยอดเดี๋ยวไปดูที่พักนู่นนะครับ ไปขึ้นน้ำแล้วหนาว นี่นะครับผลงานครับ
กบกลวยกบกลวยอยู่
กาดเดย์ครับ จับปลาหมอตะกับให้เขาดูหน่อยครับโอ้โหดูใหญ่ดูใหญ่ดูฝ่ามือครับ
มันก็ฝ่ามือ
นี่พี่น้องปลาหมอตะกับนะฮะไม่ใช่ปลานิลนะ
นี่ไอ้นี่หนีละ
นี่เจอกุ้งล็อบสเตอร์หนึ่งตัวนะ เทียบกับมือเอกดิ
ใหญ่จริง
เอาจับเอาวางกับแขนอ่ะ
กูไม่กันหนีบกูไม่
โอ้นี่มันอะไรตัว
โอ้โห
ใหญ่จริงตัวนี้
ใหญ่จริงตัวนี้
ได้ตัวใหญ่ตัวเดียวนี่แหละแล้วก็นอกนั้นก็รุ่นเล็ก นี่ครับ
แต่ตัวเล็กๆใครอยากจับไปเลี้ยงนี่ดาดดื่นเลย
เยอะมากเลย รุ่นเนี้ยโคตร
เยอะมาก
โคตรมากเลยเนี่ย นี่ก็จับเอาเดเนี่ย
นี่จับเอา
อย่าแบ่งกุ้งแบ่งปลากันไปกินนะครับปลากดนะครับได้เยอะมากนะวันนี้อีจึกนี่นะครับ
อีกที่ต้องสามเงี้ยง
ได้ทั้งกุ้งได้ทั้ง ปลานะอีจึกสาม
สุดยอดเลยอีจึกสามเงี้ยงเนี่ย
เงี้ยง ยิงปลากดนี่ไม่มีดิ้นนะครับปักปักเข้าไปนี่โอ้ยสะใจพยางเส้นเดียวนี่
เดินหนีมาแล้ว
โอเคพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับผลงานดำน้ำยิงปลากลางคืนนะก็ มากับนี่ครับเสียเอ็กนะแล้วก็พี่เขียวนะครับพี่เขียว
พานเขียวพานเขียว พี่เขียวเหรอ
เก็บปลานะครับวันนี้พี่เขียวเก็บปลาอย่างเดียวเนี่ย <laughs> เอกได้วิ่งยิงอย่างเดียวเลยครับวันนี้เจจิกเข้าไปโอเคครับราตรีสวัสดิ์แล้วกันพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับคืนนี้ก็
ปั่นแมงป่องเว้ย
เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ใหญ่จริงว่ะ
แมงป่องแมงป่อง
<laughs> แจ๋ว